โอเค
อุปกรณ์ต้องมีปลอกนิ้วมือสำหรับดึงเข็ม ปลอกนิ้ว สาม ดี สำหรับดันก้นเข็ม แล้วก็ปลอกนิ้วโลหะสำหรับรองเข็มด้านข้าง
ลอง
เวลาคิ้วลงไปให้มือด้านซ้ายให้จับลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ให้เข็มกระแทกกับปลอกนิ้วตรงนี้ แล้วก็ใช้ส่วนนี้ดันเข้ามา
สันตรงสันมัน
ตรงสัน
ขอบอือฮึ
ใช่ ดัน จะเห็นว่าตรงสันดันแล้ว
นูนขึ้นมา
มันจะนูนขึ้นมาอย่างนี้
อือฮึ
คอยสังเกต เดี๋ยวเวลาขึ้นนะคะ ตอนแรกใช้จับเข็มอย่างนี้ก่อน ตั้งเข็มให้ได้ก่อน แล้วค่อยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง ดัน ดันเข็มอย่างนี้
คือพอข้างล่างเราดันมันก็จะเป็นสันขึ้นมาอยู่แล้ว
ใช่ พอขึ้นมาปุ๊บ เห็นปลายเข็มนิดเดียวปุ๊บ เราหักลงเลย
ตั้งฉากเก้าสิบองศา
ตั้งฉากหักลงเลย แล้วก็ดันขึ้นมา นิดเดียวนะคะ เห็นแค่ปลายเข็มนิดเดียว แล้วก็หักลง พอหักลงเนี่ย ให้ลงกับสัน สันของปลอกเหล็กข้างล่าง
ปลอกเหล็กข้างล่าง
แล้วก็หักขึ้น พอหักขึ้นปุ๊บเนี่ย ให้ ให้ดัน ให้ดันนิ้วซ้ายเนี่ย เข้าไปให้ถึงเข็ม แล้วก็ดันขึ้น นิดนึงก็ลง ใส่อย่างนี้ เห็นไหมข้างล่าง
ให้ติด
แล้วติดด้วยข้างล่าง
อือฮึ
ลงมาอีกทีหนึ่งเป็นจุดจุดจุดเฉยๆเวลาจับเข็มได้แล้วใช้ ใช้ปลอกนิ้วมือหนังอะค่ะ ดันแค่ก้นเข็มแล้วก็กระดกเฉยๆ เราจะต้อง เราไม่ ไม่ต้องใช้นิ้วจับอีกแล้ว ใช้แค่นี้ดันแล้วก็สวิงขึ้นลงแค่นั้นเอง